เพื่อ ลูกหลานของเราเองชีวิตลูกหลานเราเองเพื่ออนาคตของประเทศไทย ขอให้มีมาตรการรักษาป่าไว้ให้ได้ ถึงแม้จะลำบากหน่อยเพราะป่าของไทยเนี่ยเป็นป่าสัก ไม้มะค่า ไม้ตะเคียนนู้นแต่ คล้ายๆขายได้แพงลิบแต่ก็น่าจะพยายามที่จะรักษาป่าไม้ของไทยเอาไว้ที่ไหน ที่ อย่างเช่นบริเวณหัวหินเอาปลูกสนก็ปลูกไปอย่างน้อย เวลาที่ ฝนตกลงมามากๆต้นไม้เหล่านี้ก็จะดูดน้ำไว้ใต้รากของเขาที่รากของเขาใต้ต้น จะรักษาน้ำในแผ่นดินเอาไว้ให้เราได้ใช้